สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ คนวันพฤหัสบดีที่มีวิบากกรรมมาแต่เก่าก่อน ว่าลักษณะของวิบากกรรมของคนวันพฤหัสบดีนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยแก๊ปต้องบอกว่าสำหรับคนวันพฤหัสบดีนะคะ คุณมักจะมีวิบากกรรมนะคะ คือชอบปวดหัวข้างเดียวเสมอๆ แต่การปวดหัวนั้นมันไม่ใช่สภาวะที่คุณไม่สามารถที่จะทนมันได้นะคะ คุณสามารถทนได้ แล้วมันก็ไม่ได้ปวดตลอดเวลาขนาดนั้น สอง คุณมักจะมีอาการปวดตามสะบักตรงนี้ ปวดตามแขนร้าวตรงนี้นะคะ หรือว่าอะไรต่างๆตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะมาจากวิบากกรรมเก่านะคะ ซึ่งไม่สามารถแก้ได้ มันจะเป็นเป็นหายหาย แต่มันจะไม่ได้เป็นตลอดอะไรประมาณนั้นนะคะ สาม ถามว่าสาเหตุมันมาจากไหน มันมาจากการที่วิบากกรรมเก่าของคุณในอดีตเนี่ย จริงๆอ่ะ คนวันพฤหัสบดีอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบอกมาสอนคุณนะนะ แต่คุณเป็นคนที่ชอบแนะนำผู้อื่น เป็นคนที่ชอบบอกผู้อื่น เป็นคนที่ชอบ บอกชอบแนะนำมากกว่าที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี คือคนเป็นคนคือคุณเป็นคนที่ฟัง ฟังแล้วแต่คุณไม่ซึม นะคะ หรือถ้าคุณจะฟังใคร คนคนนั้นต้องเหมือนแบบ ต้องเป็นคนที่คุณเลือกเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นคนที่ชาววันพฤหัสบดีไม่เลือกและรู้สึกว่าไม่ถูกชะตาแล้วเราก็ขอโทษนะคะ ไม่ได้แอมเขาแล้วค่ะ นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ เหมือนเชื่อในตัวเองอะวันพฤหัสบดีสร้างจากพระฤาษีสิบเก้าตน พระฤาษีองค์เดียวก็เนาะ <laughs> ตามละครเราก็เห็นกันอยู่แล้ว นี่ต้องสิบเก้าตนก็ เนาะไม่ฟังใครเลย แต่ชอบบอกชอบสอนผู้อื่น แต่ไม่ชอบให้ใครมาแนะนำ ฟังได้ต้องเป็นคนที่เขาเลือกเท่านั้น แต่ถ้าไม่ใช่เขาจะไม่ฟังนะคะ สะสี่ คนวันพฤหัสบดี นอกจากจะเป็นคนไม่ฟังใครแล้ว เป็นคนที่ปากไวมาก บางครั้งอ่ะ พูดไปแล้วลืมตัว แล้วมาคิดเสียใจภายหลังเป็นคนปากไว เป็นการไวแบบติติเพื่อก่อวิบากกรรมนะคะ จากอดีต เลยทำให้บางครั้งวิบากกรรมตรงนั้น มันมาส่งผลให้กับชาววันพฤหัสบดีด้วยนะคะ ห้า คนวันพฤหัสบดีไม่ว่าจะทำบุญอะไรกับใคร คือเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง ทำดีกับใครมากมายแค่ไหน ใครก็ไม่ทำดีโต้ตอบกับคุณ หรือถ้าทำดีก็เป็นการทำดีแบบหน้าไหว้หลังหลอกนั่นเองนะคะ การแก้วิบากกรรมของคนวันพฤหัสบดีไม่ยากเลยค่ะ หนึ่ง ให้มีธรรมะอยู่ในจิตใจนั่นคือธรรมะของฮิริโอตปะ คือการละเว้นหรือการเกรงกลัวต่อบาป สอง การสวดมนต์ คาถาบูชาป้องกันภัยสิบทิศจะช่วยได้ เดี๋ยวแม่หมอสวดให้ฟังสักบทหนึ่งนะคะ บุรพารสมิง พระพุทธคุณัง บุรพารสมิง พระธรรมเมตัง บุรพารสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคพยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี เคราะห์ปี เคราะห์ให้เคลื่อน เคราะห์เดือน เคราะห์ให้คลาย เคราะห์วัน ขอให้หายมันน้ำดับไฟ อภิวันชัยเย สัพพะลาภัง สัพพะทานัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ก็จะเป็นบทประมาณนี้นะคะ สำหรับในการท่องอะนะคะ บวกกับการบวกกับธรรมะของฮิริโอตปะ นั่นคือการละอายนะคะ ต่อการสร้างบาปต่างๆ ก็จะถือเป็นการสร้างหรือเป็นการสร้างกุศลแล้วลดวิบากกรรมของคนวันพฤหัสบดีได้นะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย